ดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้มาเที่ยว ฟาร์มจระเข้นะคะ ดูเต่าค่ะทุกคน ตัวใหญ่มาก ดูค่ะตัวใหญ่มาก มีอยู่สามตัวนะคะตัวใหญ่ๆ โอ้ย ว่าเขาเดินช้าเดินเร็วเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ตัวนี้ใหญ่มาก ชื่ออะไรไม่รู้ จำชื่อไม่ได้ละ นี่ค่ะ ว่าไงเธอ ว่าไง ฮะ ว่าไงคะ ว่าไง กระโดด กระโดดถึงไหมเอ้า กระโดดถึงไหม ฮะ โอ้ คุยกับเต่า <laughs> ว่าไงคะ หืม เธอชื่ออะไร ตัวใหญ่จังเลย อ๋อโน่นเขาโชว์งูค่ะทุกคน อืมตัวใหญ่มากเลยดูค่ะ โชว์ เขาอธิบายเรื่องงู
Det er fordi, at i det gamle Afrika, så var der mange rige mænd og konger, der faktisk havde brugt sådan en slange, der havde de rundt smykker. Og så nogle af dem, der havde de største slanger, det var dem, der havde mest magt. Og så dem, når de for eksempel danse og de små, øh, de små op til små de havde rundt små øh,
เสียงนกนะคะทุกคน
Så større slange du havde, så mere magt havde du. Og det er en meget unik slange i dag. Det simpelthen har været vandhavet for endnu i faktisk helt op til to tusind år, har man det bevis på. Og det er mega spændende. Slangen her er også en meget, meget stille og rolig slange. Det er fordi, at den kommer fra Østafrika, hvor der er der en masse farlige dyr.
ไปค่ะเดินชม
Og i Østafrika, der kan du finde en masse leoparder og gorillaer, og du kan finde chimpanser.
เฮ้ย
Løver, du kan finde
ดูค่ะตัวอะไร
godt at spise det her.
ไหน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 
Modsat alle andre slanger, så vil kongepytonen simpelthen få
วิ่งเร็วมาก
Fordi de ved, hvis der er bider en gorilla eller en løve, så bliver slået ihjel. Meget simpelt. Energi. Derfor så trykker han sig sammen, så derfor vil han heller ikke bide nogen af dem. Det er meget, meget, meget.
หมานี้ละ
Og det er det meget, meget, meget sjældent, at det er mig, der har at gøre med slanger. Så derfor vil hun holde den væk, og det har hun simpelthen ikke vide af. Så det er simpelthen derfor, at der er mange grunde til, at der er en slange ikke vil blive. Og det er også fordi, man kan få lov til at holde og røre hende herop. Jeg starter lige med dem, der godt har lyst til at røre, så kan man komme hen herop nu, hvor jeg simpelthen bare vil gå eller runde det her.
ตัวอะไรอีกเห็นใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าตัวอะไร
Det kommer an på lige at se på. Så til dem, der har lyst til at røre en slange, kommer bare til.
วันนี้เห็นละ ดูค่ะ วิ่งไวมาก เอาเอา ขี้เฉย <laughs> โอ้ยนอนขี้เศร้าจังยังไม่ตื่นเลยค่ะทุกคน อากาศดี ฮัลโหล นอนขี้เศร้าจังโน่นนอนอยู่บนโน่นก็ตัวหนึ่งค่ะ โน่นเห็นขาวๆนู่น โอ้ยเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ยเข้ามาเที่ยวชมกันก็มานอนโชว์เนาะค่ะ เฮ้ยเนาะ ไปดูว่าในนี้มีอะไรค่ะ แปว ว่างเปล่า ว่างเปล่า แปลว อ๋อ เขาก็ดินดันดีนะคะนี่ ตัวเล็ก สองตัว นู้นค่ะอยู่ในป่านู้นค่ะ อ๋อ ว่าแล้วโอ้น่ารักจังเลย นี่ค่ะทุกคน น่ารักจังเลย โอ้โห นอนเคียงกัน โอ้ตัวนี้ใหญ่อยู่ข้างนอก <laughs> ตัวใหญ่อยู่ข้างนอก อ๋อ มีอะไรคะเนี่ย โอ้ยเต่าหน่อยเต่าน้อย เต่าน้อยร้ายคัก เต่าน้อยลงน้ำ อ้าว อากาศร้อนก็ลงน้ำนะคะ เขาก็เดินตันดีเต่าหน่อยเต่าน้อย <laughs> เด็กอุ้มงูสอนให้อุ้มงู อ๋อ นี่ก็เต่านะคะ ตรงนี้มีแปดตัว ตัวใหญ่มาก กินได้ตลอด นี่ค่ะ อันนี้อยู่ข้างนอกค่ะ ไปค่ะ เข้าไปข้างในกัน ดูค่ะงูตัวใหญ่มาก ดูเขาโชว์หัว เห็นไหมคะทุกคน โอ้โห ลงมา ลงมา ลงมาทางนี้ ลงมาทางนี้ อ่า ลงมา โอ้ย ตัวใหญ่มาก มีสองตัว สีเหลืองกับสีลายนะคะ อืม ลูกจระเข้ค่ะทุกคน น่ารักมาก น่ารักมากเลย โอ้ย แว่นตาค่อย เข้ามาข้างในนี้มันร้อนค่ะ หืมหืมหืม หืม ไปค่ะทุกคน เข้าไปข้างใน อีกชั้นหนึ่ง อือหือ ตัวนี้ ดูค่ะ นอนสบายเลย ร้อนมากค่ะทุกคนดูเขากั้นแบบนี้นะคะ อันนี้จระเข้ปากยาว แล้วก็มีเต่านะคะ ไปค่ะ ชมไปเรื่อยๆ โอ้นี่ค่ะทุกคน เขานอนกันอยู่นี่ค่ะ นี่ โอ้ยร้อนมาก จะเป็นลม มันร้อนอบอ้าวอ่ะทุกคน ดูค่ะนู่น ตัวใหญ่มาก นี่ค่ะ เขากินน้ำเหรอ อยู่นี่ค่ะ จระเข้ปากยาว แต่ตัวโน้นใหญ่มากค่ะนู่น อันนี้ต้นอะไรคะ ต้นบอนหรือต้นพูน งามมากเลย ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า <laughs> เออ หาเรื่องไปของกินเนาะ ดูค่ะ ร้อนๆ โอ้ย อุ้ย What is this? เสียงอะไร อ๋อ เขาตีอันนั่นหรือเปล่า เสียงตรงนี้ตกใจหมดเลย นี่คืออะไร ตรงนี้ คือตัวนางอายแต่ไม่ออกมา ไม่เห็นค่ะ นอน ไปค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา นอนอยู่นี่ค่ะ นอนค่ะ ตัวเล็กๆ นอนอยู่มุมโน้น โอ้ โอ้ my god โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ ดำค่ะ สีดำเมี่ยมเลย นี่ เห็นไหมคะทุกคน สีดำดำโอ้ยตัวใหญ่มาก ตัวนี้ใหญ่มาก ดูค่ะ ดูเขานอน ใหญ่มากเลย ตัวนี้อยู่ในน้ำตัวใหญ่ สวยค่ะ สวย นี่ตัวอะไรคะนี่ ดูค่ะ นู่นนอนอยู่บนโน้น ว้าว พี่น้อง ตัวนี้ใหญ่มาก ดูค่ะ ใหญ่จริง สวย ตัวใหญ่ หืม สุดยอดเลย นอน นอน นอนเอบเลบอยู่ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ตัวนี้ก็มีนะคะ แลบลิ้นแผลบๆอยู่นี่ นี่ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ นี่พี่น้อง เบิ่งค่ะ โอ้ตัวใหญ่มาก อ๋อเขาแลบลิ้นเข้าหากัน เอาสองตัวอ่ะมาสิอ่ะอ่ะประตูธรรมดาตรงนั้นมันเปิดได้ สองตัว โอ้ย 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 ตัวนี้นอนเอบเลบอยู่ค่ะพี่น้อง ป๊าด ใหญ่คักใหญ่แน่ เบิ่งโตพุ่น ดูค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่จริง <laughs> โอ้ my god ฮ้อนกะฮ้อน โอ้ยพี่น้อง เบิ่งค่ะ ดูตัวนั้นค่ะ ว้าด โอ้ยนี่อีกตัวหนึ่งนอนในน้ำ ดูค่ะสองตัว โอ้โห ตัวใหญ่มาก ทางนี้มีอะไรทางนี้มีอะไร โอ้โห <laughs> เพิ่นนอนกันยังสี่เลยติค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ <laughs> ดู นอนเกยกันอย่างนี้เลยนะ <laughs> อ๋อสบายอยู่ตัวเดียวค่ะ โอ้ยเนาะ สบายอยู่ตัวเดียวค่ะ คุณ ดูตัวนี้ค่ะ ใหญ่ใหญ่พี่น้อง โอ้ย เอา เอา เสียงอะไร เสียงน้ำค่ะ เสียงน้ำเขาเปิดน้ำ มันร้อนค่ะ ดูค่ะ โอ้ย ตัวใหญ่มากๆค่ะทุกคน เราก็มาดูกันนะคะ นอนอยู่โน่นค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ Thank you to everyone for watching. Thank you so much. สวัสดีค่ะ